ตอนนั้นเนี่ยคำว่าตุลาการภิวัฒน์เนี่ยถูกใช้ขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อพัฒนาตุลาการให้ดีนะแต่หมายความว่าเอาตุลาการเนี่ยมาแก้ปัญหาประเทศ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะว่าถ้าอำนาจเป็นของประชาชน ผู้จะแก้ปัญหาก็คือการตัดสินใจของประชาชน ไม่ใช่การตัดสินใจของตุลาการ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดว่า แปลว่าคุณยินดีเป็นเครื่องมือ ของผู้มีอำนาจ ในปัญหาในประเทศไทย การทำการรัฐประหารก็ได้รับการยอมรับ โดยศาล พลเรือนศาล ธรรมดานี่แหละนะฮะแล้วก็ พรรคการเมืองที่ ถูกระดมจากประชาชนเนี่ย มาเนี่ยก็ยังมาถูกยุบได้โดยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับประชาชน สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ไปกันไม่ได้กับระบอบประชาธิปไตยเลย ดังนั้น หน่วยงาน ที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนแต่ยึดโยงกับอำนาจของอภิชน ก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือของอภิชน เพราะนั้นไม่ใช่เรื่องภาคภูมิใจ